วันนี้จะมารีวิวอะไรกันคะ
นี่ รองเท้าที่ไปซื้อมาจากเซ็นทรัล
ไหนน้องมาช่วยพี่แกะดูสิ
น้องเกียวดึงออก ดึงถุงออก เดี๋ยวแป๊บนึง ค่อยๆดึง แป๊บนึง เดี๋ยวค่อยว่าเราเอาออก เทเลยนะ มันติดตรงนี้น้องเกียว มันติดตรงนี้ นี่
รองเท้าของใคร
ของหนู
ราคาเท่าไหร่
เอาไปเสร็จมาสิ ไหน อยู่ในถุงอันนี้ เป็นถุงกระดาษ ดึงออกมา
ไหนราคา
เก้าร้อยยี่สิบหกบาท
เอาราคาโชว์สิ
นี่
ไหนอะ
เอาวางไว้ตรงกล่องก็ได้ ตรงนี้ ใช่ไหม นี่นี่
โอ้ แพงจัง
ตอนนี้ก็ลดละ
ของแท้หรือเปล่า แพงขนาดนี้เนี่ย
ของแท้
เขาเขาลดราคาไหม เขาลดกี่เปอร์เซ็นต์
เขาลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ซื้อที่ไหน
อยู่ที่ซื้อที่โรบินสันนี้
เซ็นทรัล
แต่มันอยู่กับโรบินสันด้วยกันไงแม่
ครับ
เพราะมันป้ายเขียนของโรบินสัน
ไปเขียนว่าโรบินสัน แต่ขายอยู่ที่เซ็นทรัล
ใช่เพราะว่าห้างติดกัน
อืม
เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ก่อน
ไปไหน
เอาอันนี้ก่อนแม่ แล้วรีวิวเลยใช่ไหม
ชัดๆ ไหนเนี่ยของจริงของแท้จริงมันดูยังไง อธิบายสิ
นี่
แม่ว่าเวลาใส่แล้วลงเปียกน้ำแล้วมันเหม็น
ไม่เห็นเขาให้ไม่ให้มาเดินน้ำ
ถ้าหากว่าไปเจอตรงที่มีน้ำล่ะ
ถอดออกเดินถือรองเท้า
ดีมาก
ก็ค่อยไปล้างเท้าแล้วค่อยใส่ นี่คู่นึง
Scholl คู่นี้เป็นคู่ที่เท่าไหร่ที่มี หรือว่าเป็น
ตอนแรกก็ใช้ของแม่ อันนี้คือคู่แรก
แต่ ของชีวิตเลย เอ
ใช่
อดีใจไหมครับ
ดีใจ และเป็นรองเท้าคู่ที่แพงที่สุดในชีวิต
เบอร์อะไรเนี่ย
เบอร์ห้า
เบอร์ห้า ประหยัดไฟ
เฮ้ย
ประหยัดตังค์
ใช่
เฮ้ยเพราะว่าไม่ใช่ตังค์ตัวเอง
ใช่
อืม ไหนลองใส่ดูดิ
เดี๋ยวแกะอันนี้ออกก่อน
อืม
ชึบอันนี้ต้องปาดออก
ใช่ เดี๋ยวค่อยปาดก็ได้
มะม่วงมะขามออกไปก่อน นี่ใส่ได้พอดี
ไหนหันข้าง โอ้ สมกับที่ตั้งใจขายของไหม
อืม
โอเค จะใส่เลยหรือว่าจะเอาใส่กล่องไว้ก่อน
จะใส่กล่องไว้ก่อน
จะเริ่มใส่วันไหน
ผมไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
มีตัวนี้ด้วย
อืม
ต่อไปของรีวิวของน้องเกียว
เฮ้ย
ไหนพาน้องอธิบายสิของน้องเอาของน้องมา
ไหนของน้องเกียวมารีวิว
โอ๊ย
นี่เก็บไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวใส่เสร็จก็เก็บ ใช่ไหมน้องเกียวมาน้องเกียวมารีวิวของที่น้องเกียวไปซื้อจากบาจา
นั่งข้างพี่เจ๋งแล้วจะได้เห็น
นี่น้องไปซื้อมาจากบาอันนี้บาจาช็อปบาจา
ช็อปปาจาเนาะ ไหนมีใบเสร็จเปล่า
ใบเสร็จของน้อง
ดูราคาในป้ายก็ได้
ราคาสามร้อยบาท
โอ้รองเท้าคู่เล็กๆสามร้อยบาท
ใช่เบอร์เก้า
เบอร์เก้า
นี่ก็ออกน้องเกียว แปะไว้
ปิดในนี้ก็ได้
โอ้
นี่รองเท้าน้องเกียว
รองเท้าดิสนีย์
ใช่
เอลซ่าหรือเปล่า
ดิสนีย์หรือเอลซ่า
เอลซ่า
เป็นรูปเอลซ่า
จะเป็นการ์ตูนดิสนีย์
เอลซ่าเป็นการ์ตูนของดิสนีย์เนาะ
ใช่
ไหน
นี่
ซื้อที่ไหนคะ
ที่ ที่เดียวกันแต่อยู่ข้างอยู่ต้องข้ามไปที่เซ็นทรัล
โอเค
ของน้องข้ามไปเซ็นทรัล
ของน้องดีใจไหมน้องได้
ใจ
พี่หยงซื้ออะไรพี่หยงได้อะไร
พี่หยงได้รองเท้าบาจา
เนาะ
ฟิฟฟอป
แบบ flip flop โอเค ในกระเป๋าคุณนาย
อันนี้
แล้วก็มีตุ๊กตา
น้องไปซื้ออยู่ข้างหน้าช็อปบาจา
เป็นรูปอะไร
มาโพนี่
มา
มาโพนี่
ชื่ออะไร
ชื่อ มาร์ชเมลโล่
ไม่ใช่
ชื่อน้องมาร์ชเมลโล่
อ๋อ
จริงเหรอ
ไม่แต่ใน
ตั้งชื่อ
ในการ์ตูนไม่ได้ชื่อมาร์ชเมลโล่
ในนี้มีกระเป๋า
แล้วก็มีกระเป๋า
นี่กระเป๋า
กระเป๋าของอะไรให้ให้พี่ดู
นี่
ไหนให้พี่ดู
ไอ้นางกับพิซซ่าแล้วก็มี Pop It
อืมเอาไว้ใส่อะไรคะ
เอาไว้ใส่โทรศัพท์กับ
กับ Pop It
นี่ Pop It ที่น้องซื้อมา
อะไรคือ Pop It วะ
นี่
มีสี่อย่าง
เอาไว้กดเฉยๆเหรอ
ใช่
ทีนี้ก็นี่เป็นกระเป๋า
นี่
ไหนกระเป๋า
ในกระเป๋าก็เปิดมาเจอโทรศัพท์ แล้วก็ไม่มี
แล้วก็จะมีอันนี้เปล่าๆเลยหมดแย่หมดแล้ว
อะไรเลย
ราคาเท่าไหร่กระเป๋าดูสิ
กระเป๋า
ในถุงนี้ก็ได้ เอ้ย
มันไม่มีใบเสร็จ สองร้อยบาท
อืม
สองร้อยสามร้อยโอ้ถูกทั้งนั้นเลย
อันนี้ อันนี้ตัวละร้อยเก้าเก้าพ่อบอก
อืม
ของน้อง อันนี้สามร้อยเอ้ย อันนี้สองร้อยสามร้อย
อืม
อันนี้ร้อยเก้าเก้าก็เป็นสองร้อย และอันนี้ล่ะ
นี่ก็คือ Pop It อ่า
ราคากี่บาท
อืม ไม่ ถาม
อันอันนี้
ถามหอถาม
หกสิบห้าบาทก็ อันนี้สามร้อย อันนี้ก็สองร้อย
ไม่ใช่อันนั้นหกสิบห้า
อันนี้ก็ สองร้อย รวมกันเป็นสี่ร้อย ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยบาท
ดู
แล้วก็อันนี้หกสิบห้าเจ็ดร้อยหกสิบห้าบาท แต่ของหนูแพงสุด
เย้
พอใจไหมครับ
คนหนูดีใจมากกว่า
อ่า ขอจบการรีวิว
เอามา เอามาของฉัน
ขอจบการรีวิวเป็นเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ดีครับ น้องแก้วสวัสดี
น้องเกียว